สลับบรรยากาศมาดูทางด้านสภากาชาดนะคะ ที่จัดโครงการ Give Blood Now ให้เลือดให้ได้ให้เลยรณรงค์ให้ประชาชนบริจาคโลหิตตลอดปี 2569 โดยชี้ว่าวิกฤตขาดเลือดในไทยมีอยู่จริง อย่ารอหรือลังเลที่จะบริจาคโลหิต ตั้งเป้าผู้บริจาคโลหิต 1.98 ล้านคนต่อปีค่ะ นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ประธานในพิธี เปิดโครงการ Give Blood Now ให้เลือดให้ได้ให้เลย บอกว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้คนไทยมาบริจาคโลหิตกันมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ ผู้ที่ได้รับการผ่าตัดทั้งสถานการณ์ชายแดนที่ผ่านมา ตนจึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาบริจาคโลหิตค่ะ
เราก็อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาบริจาคโลหิตกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งต่อปีนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีโลหิตไว้เพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชน ซึ่งการ โลหิตเนี่ยมีความจำเป็นตลอดเวลานะครับ ทุกนาทีเพื่อช่วยในการผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ ผู้ที่ผ่าตัดแม้แต่ผู้คลอดบุตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยและในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็มีการสู้รบกันที่ชายแดนอีกด้วย เรามีความต้องการโลหิตอย่างมากเลยครับเลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มาบริจาคโลหิตกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ด้านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจ ชัยวานิชสิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเปิดเผยว่าจากสถานการณ์โลหิตปัจจุบัน พบว่ายังเจอปัญหาในหลายด้าน ทั้งการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอ การขนส่งที่ยากลำบากในบางพื้นที่ ซึ่งก็จะมีการขาดแคลนโลหิตในบางช่วงเวลา ส่งผลกระทบทำให้ปริมาณโลหิตสำรองคงคลังไม่เพียงพอ ซึ่งรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจระบุว่าในภาวะปกติ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 12 แห่ง และสาขาบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศ ต้องได้รับโลหิตบริจาคมากกว่า 200,000 ยูนิตต่อเดือน และตามมาตรฐานงานบริการโลหิตต้องมีโลหิตสำรองคงคลังอย่างน้อย 3,000 ยูนิตต่อวัน สำหรับเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจระบุอีกว่าทั้งนี้องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ว่าแต่ละประเทศควรมีผู้บริจาคโลหิตอย่างน้อย3%ของประชากรจะทำให้มีโลหิตเพียงพอสำหรับผู้ป่วยทั่วประเทศ โดยในประเทศไทยควรมีผู้บริจาคโลหิต 1.98 ล้านคน แต่จากสถิติการบริจาคโลหิตของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติพบว่าประเทศไทยในปี 2567 มีผู้บริจาคโลหิต 1.85 ล้านคน และปี 2568 มีผู้บริจาคโลหิต 1.84 ล้านคน ซึ่งถือว่ายังขาดอยู่ค่ะ โดยโครงการ Give Blood Now ให้เลือกให้ได้ให้เลย เป็นโครงการหลักประจำปี 2569 ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2569 ค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการบริจาคโลหิตนะคะ เราต้องมั่นใจว่าเราสุขภาพดี รับประทานอาหารที่ดี พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่มีความเสี่ยงทางเพศ ไม่ได้พึ่งผ่านการผ่าตัดมา พร้อมเชื่อมั่นว่าในปีนี้จะมีคนบริจาคโลหิตตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 1.98 ล้านคนต่อปีค่ะ